ต้องไปแต่ง ต้องไปส่งเครื่อง
So crazy right
So crazy
ของทางช่องสามผู้จัดทุกท่านนะครับ
ค่ะ นะคะโอ้โหต้องสนุกมาก
รับรองความมันแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดกับแมตช์นี้นะฮะ
ใช่ และถ้าใครไปไม่ได้ดูผ่าน ซี เอส สาม ของเราได้
โอ้สบายเลย
ไม่ธรรมดาดูช่องสามกดสามสิบสาม
นี่ตรงนี้แต่ที่สำคัญต้องบอกก่อนว่างานนี้ปีนี้เรามาในคอนเซ็ปต์
ค่ะ คอนเซ็ปต์อะไรคะ
ห้าสิบสี่ ปี Three Miracles หมายความว่าการที่เราได้มาพบกันแบบนี้มาเจอกับศิลปินดาราที่รักแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่อง
นี่
มากที่สุดในงานเลยวันนี้
หรอ ค่ะเธอกล้าเล่น คุณกิติคะคุณกิติคะเราต้องรีบนิดนึงเดี๋ยวคุณกิติจะไม่ทันจะไม่ทันจะไม่ทันอ่านข่าวนะคะอ่ะแน่นอนพูดถึง
เออ
Three Miracles พี่นุ้ย Three Miracles เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เริ่มต้นก่อนเลยนะ
ยังไงคะ
Miracle แรกก็คือ Miracle Match หมายความว่าทุกปีที่เกิดขึ้นคือการเตะฟุตบอลร่วมกันนะของนักแสดงช่องสามของเรา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นงานฟุตบอลที่มีนักกีฬาที่หล่อที่สุดในโลก
อุ้ยแต่แล้วมารวมก กันอยู่ที่สนามศุภ
มีนักกีฬาที่หล่อเยอะที่สุดในโลกและมีการเปลี่ยนตัวบ่อยที่สุดในโลกเหมือนกัน
สักคนละกี่นาที
อยู่คนละสองวินาทีก็
เสื้อนักกีฬาแล้วก็ลูกฟุตบอลนะคะกับงานมหกรรมบันเทิงนะคะห้าสิบสี่ปี Three Miracles ค่ะ
และสำหรับช่องสามนะครับขอเรียนเชิญคุณสมรักนรงค์วิชัยรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักผลิตรายการบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชนขึ้นบนเวทีเพื่อรับมอบเสื้อและอุปกรณ์กีฬาจาก เอฟ พี ที ขอเสียงปรบมือครับ เราจะมีการมอบเสื้อกันก่อนนะครับเสื้อในครั้งนี้ก็จะมีทีมสีพีชนะฮะ
ใช่แล้ว ปีนี้เนี่ยสีพีชที่เลือกมาคือเหมาะกับคุณเกสเลย
เข้ากับคุณกิต
ไปนะคะเดี๋ยวจะขอถ่ายภาพนะคะท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะแล้วก็นักกีฬาของเราด้วยนะคะ
อีกสักหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
เราจะขยับ
นั่นน่ะสิคะ
ให้ตรงนี้นิดหนึ่งดีไหมฮะโอเค